สวัสดีจ้าเด้อ ยายจันทร์พามาเบิ่งบ่อกุ้งจ้า อากาศยามมื้อแลง อากาศตอนเย็น กุ้งบ่อห้า ใบพัดพักทำงานเนาะจ้าเนาะ พักเครื่อง อีกจักหน่อยยังค่อยสิเปิด ตอนกลางคืนนี่ก็คือเปิดแปรหมดเด้อพี่น้อง ตอนนี้เปิดสาม สิมีเสียงดังแหน่จักหน่อย เพราะว่ารถเพิ่นบรรทุกดินเนาะ อากาศตอนเย็นมาให้ดูค่ะ ใบพัดใบนี้ตีแฮงแฮงพี่น้อง ใบพัดตีแรงแรง ตีน้ำแฮงแฮง ใบพัด เครื่องเพิ่น เบิ่งเครื่อง เครื่องตี อยู่ในลักษณะนี้เด้อจ้าเด้อ เครื่องเด้อ เบิ่งของเพิ่นหมุน อันนี้คือเพลาเพิ่นเนาะ เพลา เพลาจะลงไปหั่น ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่นทำงานแบบใด เป็นในลักษณะนี้เด้อจ้าเด้อ เป็นในลักษณะนี้ว่าเพิ่นหมุนจั่งใดก็เลยถ่ายให้เบิ่ง นี่ล่ะเพลาของเพิ่น น็อตของเพิ่นก็หมุนตะลวยตะลวยอยู่ซี่ล่ะพี่น้อง นี่คือเป็นตัวเครื่องเพิ่นเนาะ รุ่นนี้บ่ได้มุงหลังคาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินเสียงแหน่จักหน่อย เพราะว่ารถบรรทุกดินเฮาแก่เฮ็ดทางเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดทาง ทางสำหรับปลูกบ้านอีกหลังหนึ่ง ที่หลังบ่อที่หก แดงๆ อันคือถนนที่เข้าไปในหนำ เพิ่นเอิ้นหนำเนาะทางนี้เนาะ บ้านนะเพิ่นนั่นเอิ้นหนำ คนใต้เพิ่นว่าเพิ่นเรียกหนำเนาะจ้าเนาะ รถเพิ่นกำลังบรรทุกดินทางอื่นเข้ามา เอามาถมที่ กำลังทำงานนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่คุณน้อง ที่ชมคลิปให้ได้จ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังใจละจ้า ที่มาชมให้ แค่นี้ได้จ้าเด้อ สวัสดีค่ะ